ไม่รู้ได้ไงแล้ว เป็นใครเนี่ยอยู่ดีออกมาเนี่ย
给了要了给要那么么的拿了个爱跑，那我有得有车呢，
เขาบอกว่าห้ามไปฝั่งนี้นะ จะทะลุไปบ้านเขา
你这上，
ผมว่าเป็นเมืองลับแลแน่ๆเลย
给拿些那这给拿来那这么水，那这没个。
เฮ้ย เขาบอกถ้าผมเข้าไปนี้เขาจะเอาผมตายแล้วนะเขาไม่ให้ผมนอนด้วย ผม อะไม่ได้ทำอะไรผมแค่อยากมาสำรวจเฉยๆอยากรู้ว่ามันเป็นของจริงหรือเปล่า ผมเพิ่งมาครั้งแรก เขาน่าจะฟังไม่ออกนะพี่ๆเยอะนะ เยโยละเยอะมา ข้อเนอ เขาเนกายนะเสีย
拿些。
ก็สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆทุกคนเลยนะครับวันนี้อยู่กับผม PEE ชมป่านะพี่ๆวันนี้เนี่ยผมก็ได้เข้าป่า คนเดียวอีกเช่นเคยนะพี่ๆเพราะว่าเพื่อนๆเนี่ย ติดธุระการงานกันหมดเลยนะอย่างกินเนี่ยก็ เมื่อ คลิปที่แล้วนะพี่ๆอาจจะเห็นนะ ก็เพิ่งได้ช่วยกิจออกไปนะพี่ๆคือตอนนี้ผมก็ได้เดินมาเข้าป่านะจะมาสำรวจนะผมว่าผมจะ ลองไปดูแถว เมืองลับแลนะพี่ๆก็ไม่รู้ว่าจะเจอไหมทางเข้าเนี่ยน่าจะอยู่อีกไม่ไกลแล้วเพราะผมเนี่ยเดินมาได้สักพักใหญ่ๆแล้วนะ ก็เดี๋ยว เราเนี่ยจะไปสำรวจกันเลยครับแต่ก่อนจะไปเนี่ยฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ผมเลยนะส่วนคนที่ยังไม่ได้ติดตามเนี่ยก็ฝากติดตามเป็นกำลังใจให้ผมเลยนะพี่ๆก็วันนี้ไม่มีอะไรมากนะพี่ๆก็ ว่าจะเดินสักอีกก็ประมาณ10 โลนะพี่ๆถ้าเกิด10 โลเนี่ยไม่มีอะไรผิดปกติหรือว่าไม่เจออะไรเนี่ยผมก็จะกลับบ้านแล้วนะพี่ๆก็ไปกันเลยครับ เดี๋ยวจะไปทางนู้นเลยนะ ตอนนี้ก็จะเดินไปฝั่งนู้นนะพี่ๆ เพราะว่าตอนนี้ก็อีกไม่ไกลก็น่าจะถึงทางเข้าเมืองลับแลแล้วนะครับ ก็เราไม่รู้ว่า เราเนี่ยจะเจอไหม เพราะนี้ก็เป็นครั้งแรกที่ผมจะมาเมืองลับแลเพียงคนเดียวนะพี่ๆ ป่าก็รกมากเลย ป่าก็รกมากเลยนะพี่ๆ คือตอนนี้ยุงก็เยอะมากยากันยุงยังเอาไม่อยู่เลยนะครับ เฮ้ย ไม่ไกลแล้วแหละ พี่ นี่เป็นเห็ดไม้นะเห็ดไม้นะครับ น้ำเกี่ยวนะ มันเป็นไม้ล้มนะพี่ๆโหธรรมชาตินะสวยงามมากเลยนะ เส้นนี้ก็เป็นเส้นที่ผมกับกินเดินประจำนะ ไม้เนี่ยเริ่มจะผุแล้วนะพี่ๆ ไม่รู้จะเดินได้อีกเปล่า กลัวจะหักมากเลย เสียวเรื่องเสียวเรื่องนะพี่ๆ ทางนี้ก็ตันแล้วนะพี่ๆ ผมว่าผมเนี่ยจะลงไปข้างล่างนู้นดีกว่านะ เมีย จะไปทางไหนดีวะ ก็ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนี่ยเดี๋ยวผมจะปิดกล้องสักพักนะถ้าใกล้ถึงเนี่ยผมจะถ่ายให้ พี่ๆทุกคนดูอีกทีหนึ่งนะพี่ๆตอนนี้ผมก็ได้มาเจอถ้ำแล้วนะ เฮ้ย ถ้ำอะไรวะ ถ้ำอะไร มันมีคนแบบเคยมาพักอาศัยนะพี่ๆ เราจะไม่ยุ่งดีกว่า ผมว่าผมไม่ยุ่งดีกว่า เมื่อกี้ผมเดินมาจากข้างบนนู้นนะลงมาข้างล่างนี่ตามห้วยแต่ผมว่าไม่มีอะไรแล้วแหละผมว่าผมจะขึ้นไปข้างบนนะพี่ๆ ไม่รู้ว่า เจออะไรหรือเปล่า อันนี้ก็เดินมา ไกล สมควร โอ๊ย ทางก็รกมากตอนนี้ พี่อาจจะเห็นได้ชัดเลยนะว่า ป่าแถบเนี้ย เป็นป่ารกนะแต่ไม่ทึบเท่าไหร่ เพราะผมเนี่ยยังไม่ได้ เดินขึ้นไปฝั่งนู้นนะ ถ้าเดินไปฝั่งเนี่ยจะเป็นป่าดิบชื้นนะพี่ๆถ้าเดินขึ้นไปฝั่งนู้นนะ จะเป็นป่าไผ่นะ ผมว่าผมเนี่ย จะเดิน ขึ้นไปนะพี่ๆไม่รู้ว่า ผมก็เมื่อกี้ก็เดินที่บอกไปว่าจะเดินมาข้างล่างหรือข้างบนผมก็เดินมาข้างล่างก่อนนะ ก็เป็นหนึ่งนะพี่ๆหินเยอะนะผมก็ขอเอากล้อง ต่ำๆไว้ หาที่นั่งพักก่อน ผมขอนั่งพักสักแป๊บหนึ่งดีกว่าพี่ๆ ขอสลับเป็นกล้องหน้า ก็ผมขอ นั่งพักกินน้ำสักครู่นะพี่ๆ เหนื่อยมากเหนื่อยมาก มาคนเดียวได้วันนี้ ก็ผมเนี่ยได้กินข้าวมาแล้วนะ ก็เลยยังไม่หิวข้าวนะเสบียงก็พอมีอยู่นะพี่ๆก็คือตอนนี้ผมว่าวางแผนว่า ผมเนี่ยจะเดินไปฝั่งนู้นนะครับ เพราะว่าจากที่ผมเดินสำรวจมาละแวกข้างล่างนู่นน่ะ ไม่เจออะไรผิดปกติเลยนะเพราะผมเนี่ยจะเดินไป ฝั่งข้างบนมั้ง เพราะว่าข้างล่างนะ ผมเดินจน ทั่วนะผมว่า อันนี้ก็ร้อนนะผมเลยถอดเสื้อแขนยาวออกไปนะครับพี่ๆ อะไรวะ เฮ้ย ใครวะ เฮ้ยใครวะ
你过来过，
ฮะ
你过来。
เฮ้ย พูดภาษาอันนี้ด้วย เยอรมนีอังคือกระเพา โยนะนั่นสิเยอะอะ
过来，
แล้วลูกอู้นะ
别。
เขาบอกว่าผมจะไปไหนผมก็บอกผมจะไปหาคนลับแล เขาบอกเขาไม่รู้นะผมขอถ่ายเป็นกล้องหลังดีกว่า ไม่รู้ได้ไงแล้ว เป็นใครเนี่ยอยู่ดีออกมาเนี่ย
给了要了给要那么么里拿了个该头，那我也得也车呢。
เขาบอกว่าห้ามไปฝั่งนี้นะ จะทะลุไปบ้านเขา
旺。
ผมว่าเป็นเมืองลับแลแน่ๆเลย
给拿些那这给拿来那这么碎，那这没呗。
เฮ้ย เขาบอกถ้าผมเข้าไปนี้เขาจะเอาผมตายนะเขาไม่ให้ผมนอนด้วย ผม อะไม่ได้ทำอะไรผมแค่อยากมาสำรวจเฉยๆอยากรู้ว่ามันเป็นของจริงหรือเปล่า ผมเพิ่งมาครั้งแรก เขาน่าจะฟังไม่ออกนะพี่ๆเยอะนะ เยโยละเยอะมา คอเนอร์ เขาเนกายนะเสีย
นาซีเอ เพอเอชปองนะนาซีเอ นายมาซุย
อ๋อ เขาบอกว่า เข้าไปไม่ได้นะคนข้างนอกเนี่ยถ้าเข้าไปเนี่ย แบบ เวลาจะหยุดเดินหรือเปล่าเขาบอกเมื่อกี้แบบปีจะหยุดนะจะตายประมาณเนี้ย
เก้กูเกเลย
เหลือเกินละผมมาคนเดียว ผมบอกเขาไปแบบนี้นะ
กินนาทงโยตะกี้อ่ะ
เฮ้ย
เนี่ยโอทงไม่โยไม่ละกินนาทงโยตะกี้
เขาให้ผมอยู่รอบๆอย่างเดียวนะพี่ๆเขาไม่ให้ผมเข้าไป ไม่รู้อะ ผมอยากเข้าไปดูนะพี่ๆ อยากเข้าไปดูอะ
ไอ้โยเนี่ยก็เพิ่นนั้น
ข้างในมีอะไรวะ
เฉพาะเนี่ยเมื่อเฉบ้าใหญ่ เมื่อไปโย
เขาบอกว่า คนที่หมู่บ้านเนี่ยเขาทำบุญ แบบมีบุญใหญ่นะพี่ๆเขาทำแบบตรงแขนเขาเลยนะ
อย่าไปเกโอ 什么要有呢？没有，个破没给拿不可，
อ๋อ
没包个是没什么呀？
เขาเป็นคนน่าจะเป็นคนเฝ้าประตูเมืองนะจากที่เขาพูดให้ผมฟังเนี่ยเขาบอกเขาเป็นคนเฝ้าเมืองเขาต้องเฝ้าเพราะว่าตอนเนี้ยในเมืองเนี่ยกำลังทำพิธีแบบ ทำบุญใหญ่หรือว่าอย่างไร สักอย่างนะเมื่อกี้เพราะผมเนี่ยก็ไม่ค่อยเก่งภาษานี้ด้วยนะ แต่ผมก็เริ่มเข้าใจแล้ว
可是么么内内
เขาบอกว่ามันต้องทำ
内内内啥？
2 วัน 2 คืนนะพี่ๆ คือนาย ท่านผู้เฝ้าประตูเนี่ยอาจจะต้องเฝ้าที่นี่ถึง2 วันนะ ผมอยากเข้าไปอะพี่ ยังมันลีนานะเสีย
นาซีเอก็เพิ่โอชปองนะเกนาซีเอก็ซี เมื่อชเบโยเวเดพูดเลยใหญ่
เขาไม่ให้เข้าไปนะพี่ โอเคโอเค ผมจะไปละผมจะไปละ ผมจะไม่อยากอันนี้มีปัญหากับคนเมืองลับแลนะพี่ ผมว่า ผมจะเดินทาง เฮ้ย เขานี้จะกินอันนี้ไหมพี่ผมเนี่ยมีเสบียงอยู่ผมว่าผมอยากให้นม แต่นมเนี่ยมันเป็นนมถั่วไม่รู้ จะกินได้ไหม เนื้อโอชนูเซีย
เกชนะเกอยู่มา
เฮ้ยเขาบอกว่าอยากดูนะพี่
เกบ้าเลยเกเก เอาเกทงโยนะยังไม่อยู่ละ
เขาไม่ให้ไปใกล้นะเขาให้วางไว้
เดี๋ยวเมื่อชเมื่อใหญ่เนี่ยเก นาที่เอ
เขาตั้งกล้องกันนะพี่ นี่นะพี่นมถั่วนะไม่รู้เขาจะกินเป็นหรือเปล่า พี่ๆเขามาดูละ ทรงเนี่ย เหมือนคน แก่นะพี่ๆแต่ร่างกายเขาเนี่ยดูฟิตปังเลยนะ มี
อยู่เนอะบองเกียงอ่ะ
ต้อง ไอทานสีละ
给钱的来。
ชนุง มันคือนมถั่ว
หนูชนะเชีย
เมเอะ ไม่ใช่นมวัวครับมันคือถั่ว ผลไม้ เป็นถั่วอย่างเดียว ถั่วเหลือง เกถั่ว ทู่นะ เขายังไม่เชื่อนะพี่ๆเขาจะกินไหมเฮ้ยเขาไหว เนี่ยอันนี้อาจจะเป็นการดีนะพี่ๆที่เราจะพุ่งมิตรกับคนลับแลนะ ถ้าพุ่งมิตรได้เนี่ยอาจจะเข้าไปในเมืองลับแลได้นะพี่ๆ
อยู่อองซีไอเออาอย่าบรินาพี่ก็ซื้ออยู่แล้วเขา พี่ก็ซื้ออยู่ว่าเมชองเชีย
อ๋อ โอเคเขาบอกว่าเขาต้องไปให้คนในเมืองดูนะว่ามันกินได้หรือเปล่า เขากลัวผมจะลอกนะ
เยอะเมื่อชเมื่อนะเยอะ องเชอซีเอเยอะเมื่อชเมื่อละเขา
เขาบอกว่าถ้าเขาเฝ้าประตูเนี่ย คือเขาจะทำอะไรไม่ได้เลยต้อง
จะมองกี่ทั้งยอดละเขา เยนยี่นะเยมารีไทยมันพี่ก็เชอ
อ๋อ อ่า
แล้ว เฉพาะนะพี่ก็เชออยู่
โอเค อ๋อสีละ ผมก็จะกลับแล้วนะพี่ๆผมก็จะไม่ยุ่งวุ่นวายแล้วนะ เดี๋ยวเราออกเดินทางกันดีกว่านะพี่ๆ ก็ผมก็ต้องขอ เดินกลับดีกว่านะพี่ๆผมค่อยมาดูข่าวหลังนะ ผมว่าเนี่ยน่าจะเป็นทหาร เข้าเมืองลับแลหรือเปล่าดูเหมือนว่าจะมีประเพณีอะไรบางอย่างนะพี่ๆ ทหารเมืองลับแลเนี่ยเลยมาเฝ้าไว้นะ ก็ ขอตัวลาไปก่อนนะพี่ๆแต่ก่อนจะไปนะฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมพีชมป่าด้วยนะฝากด้วยนะผมวอนะพี่ๆเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย